สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับชีสเค้กหน้าไหม้นะคะทำไซส์มินินะคะเปิ้ลทำในพิมพ์ขันข้าวสิบเซนนะคะ เปิ้ลอบไฟแรงนะคะ ระยะเวลาอบจะไม่นานนะคะ เพื่อให้ได้ชีสเค้กที่เนื้อด้านในยัง creamy นะคะ ตวงครีมชีสนะคะ ใส่ในอ่างผสมนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เปิ้ลใช้น้ำตาลอิริทอลนะคะ เพราะว่าอยากจะทำให้เป็นคีโต นะคะ เพราะว่าชีสเค้กสูตรนี้นะคะ เปิ้ลไม่ใส่แป้งนะคะ ผสมนะคะจนน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ต้องมั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่ไข่ไก่ค่ะ เราจะใส่ทีละฟองนะคะ ฟองที่หนึ่งค่ะ จากนั้นผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ไข่ไก่ฟองที่สองค่ะ ไข่ไก่ฟองที่สามนะคะ ไข่แดงค่ะหนึ่งฟอง ผสมให้เข้ากันดีค่ะ วิปปิ้งครีมที่ใช้นะคะ ไม่ใช่วิปแท้นะคะ ไขมัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะคะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เมื่อผสมเข้ากันเสร็จดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่วานิลาเล็กน้อยค่ะ วานิลาเปิ้ลใช้แบบเข้มข้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลจะใส่แค่ไม่กี่หยดนะคะ ใครใช้วานิลาธรรมดาก็ใส่สักครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ ตามปริมาณความเข้มข้นของวานิลาที่ใช้นะคะ ปาดส่วนผสมด้วยนะคะ ตามขอบตามก้นอ่าง เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีและ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ผสมเข้ากันดี เปิ้ลจะกรอง batter นะคะ ใส่ที่หยอดแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่หยอดนะคะ เวลาเรากดเนี่ย ตรงก้นเนี่ยเขาจะเขาจะเปิดเพื่อให้ batter ไหลได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ได้สี่ถ้วยพอดีนะคะ เปิ้ลใส่เต็มนะคะ ไม่ใช่สามส่วนสี่นะคะ มันใส่เต็ม เพราะว่า ชีสเค้กเนี่ยหลังอบเขาจะยุบลงเล็กน้อยนะคะ เรานำชีสเค้กเข้าเตาอบเพื่ออบได้เลยค่ะ ก็อบสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้นะคะ ให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ชีสเค้กเขาก็จะยุบตัวลงเล็กน้อยนะคะ หลังจากเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เราจะแช่เย็น สองถึงสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ชีสเค้กเซ็ตตัวก่อนที่จะตัดเสิร์ฟค่ะ